กับข้าวเช้านี้ก็ เท่าที่หาได้ อันนี้มันมีอยู่แล้วในตู้เย็น อันนี้ไปเอามาจากหลังบ้าน ผมก็จะทำเมนู ง่ายๆ แกง บวบ โดยเอา ได้โปรตีนจากเนื้อหมูนี่แหละ ได้โปรตีนจากเนื้อหมูนี่แหละ แค่ไหนพอ แค่นี้ แล้วก็ไอ้ลำพังเรานี่แกงบวบนี่แกงเลียงเฉยๆผมก็กินได้นะ แต่ลูกสิ ไอ้หมาเทวดา ถ้าไม่ถูกกินเนื้อกินปลาหน่อยมันไม่กินนะ โอ้โห ตัดหำยังไม่ขาดเลย ไปเอาเปลี่ยนมีดก่อน <coughs> ไอ้มีดพวกนี้นะหน้าตาดีอย่างเดียว ความคมไม่มี มาจากไหนรู้ๆกันนะ ไม่ต้องพูด หาดีไม่ได้ มีดเยอะแยะ คือถ้าไม่มาอยู่อย่างนี้จะไม่เลี้ยงอีกแล้วหมาเนี่ย หากับข้าวให้มันยากกว่าหาให้ตัวเองอีก เราจะมีน้ำพริกลวกผักเราก็จบแล้ว แต่หมานี่ถ้าไม่มีปลา มีไก่ มีหมูให้มันมันไม่กิน อันนี้ผมทิ้งให้ไก่ ไขมัน เอาแย่งกันอีก แค่นี้พอ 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 มันอ่อนมากอะ ลูกเดียวก็พอแล้วมั้ง ยาวๆเลย ปรับตัวให้ได้พี่น้องเอ้ย ในช่วงโควิดระบาดเนี่ย ปรับตัวให้ได้เราต้องอยู่กับมัน อยู่อย่างมีสติ ดูแลตัวเองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกๆอย่าง การอยู่เป็นมนุษย์นี่ก็ นับวันเนาะ อะไรก็อยู่ยากขึ้น คนก็แข่งแย่งฆ่ากันเอง นอกจากมีเชื้อโรคมาแล้วก็ อะไรก็ต้องระวัง เสียดายอ่ะจะต้องได้ทิ้งเหรอ เป็นคนที่เสียดายของอ่ะ อันนี้ตัวนี้ผมตัดไว้หลายวันแล้ว แล้วโดนแตนต่อยไงผมก็เลยเฟี้ยงใส่รังแตนแล้วผมก็ทิ้งมันเลยผมลืม ที่เพิ่งไปเก็บมาตัวนี้ ที่กินได้อ่ะ ทำกันเลย ทำให้กันพี่น้อง ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆใครไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยแล้วแต่ พริกนี้ผมล้างมาแล้ว พริกปลูกเองไม่ต้องกลัว ใส่เยอะๆเลย เผ็ด ใส่ที่20 บาทแล้วดูถ้าไปซื้อมาเนี่ย บวบมันหวานอยู่แล้วนะครับ ใส่พริกก็เยอะเลยไม่ต้องกลัวเผ็ด ลืม ตำพริกผมชอบใส่เกลือ ชวบ ชวบ เสียงตามที่จะทุ่งสะเทือน ผมมีครกเล็กอยู่3 ใบ นะครับนี่แม่บ้านเขายังไม่รู้ มันแตกแล้วท่านผู้ชม <laughs> เราต้องใช้ครกกับสากนี่ใช้ให้ balance กันนะ ผมใช้ครกนะแต่ผมใช้สากนี้สากนี้มันเป็นสากคู่กับครกไม้ตัวนี้มันจะแหลมออกมาหน่อยนึง มันก็ไปกระแทก เขาซื้อมาให้3 อันแตกหมดเลย ใส่พริกลงไป ข้อดีของการทำเองกินเอง ไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย นะครับ ปุ๊บ โอ้ย ท่านผู้ชมปลาร้าผมหมด เปลี่ยนแผนครับ ปลาร้าเหลือแต่ไห ปลาร้าหมดแล้วกินเก่งเกิน เปลี่ยนแผนครับปลาร้าหมดผมจะใช้กะปิแทน กะปินี่บอกเลย หอมเคย เป็นกะปิแท้มาจากปากน้ำชุมพร ผมไปเห็นทุกขบวนการผลิตแม้กระทั่งเริ่มต้นจับเคยในตอนเช้า เดี๋ยวผมจะทำคลิป กะปิให้ดู ผมก็เลยซื้อมาเนี่ยกระปุกนี้200หอม ใส่กะปิพี่น้อง เราต้องใช้น้ำร้อนละลาย แต่กะปิเขาละลายง่ายอยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นเนื้อกะปิล้วนๆ เป็นเนื้อเคยล้วนๆ น้ำเดือดที่ หมูใส่ลงไป เอาจริงป่ะ หมูไม่ได้จะกินเองนะไว้หมา ลำบากกับหมานี่แหละ บ่นอีกแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ผมไปเก็บแมงลักก่อนนะ เฮ้ย ใส่น้ำปลา ลงไป เดี๋ยวค่อยชิมอีกทีใส่มันลงไป โอ้ยเต็มกระทะแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรกินเอง เฮ้ย ไม่เป็นไรกินเอง แย่จมูกดีจังเลย แป๊บเดียวบวบก็สุก แมงลักพอมันเริ่มหน้าแล้งมามันก็จะ ใบไม่งามแล้วผมก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลย เทรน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  การรดน้ำต้นไม้ไป เนี่ยชีวิตอยู่ดงอยู่ป่า อยากเฟี้ยงตรงไหนก็เฟี้ยงสบายใจดี อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะ เป็นน้ำประปาครับไอ้มันเป็นน้ำไอ้ฝน ผมเก็บไว้เยอะในห้องเก็บของ ช่วงที่ฤดูฝนนะ เวลาเราจะกินเราก็มากรอกใส่ขวดเล็กอีกทีนะ เพื่อจะเอาเข้าตู้เย็น น้ำฝนผมจะกินได้นานอีกหลายเดือนอยู่ เพราะส่วนที่ใส่ขวดไว้ก็เยอะแล้วก็ โอ่งมังกรประมาณ5 ใบ น่าจะได้ถึงฤดูฝนปีหน้าแหละ น้ำประปาก็ไว้กินไว้อาบไว้ใช้ไว้อาบ แต่น้ำกินนี่ผมอยู่ที่นี่ผมกินน้ำฝนครับ นี่แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็น หรือไม่ก็ตั้งไว้ถ้าเราจะไว้กินไม่ใส่แบบไม่เย็น การเก็บน้ำฝนของผมเนี่ยผมจะถ้าเกิดว่าฝนตก 2-3 วันน่ะ หรือไม่ก็ตอนที่มันตกแรกๆผมจะไม่เอา ผมจะเอาตอน มันใกล้จะหมดฝนหรือ กะว่าให้มันชำระล้างฝุ่นลงไปก่อน ไม่รู้นะตอนนี้คือกินน้ำฝนแล้วติดอะ ติดใจกับรสชาติน้ำฝน ไม่อยากให้หกแม้กระทั่ง1 เม็ดเลยอะ น้ำฝนนี่อร่อย อร่อยมาก แขก VIP มาแล้วจะได้กินน้ำฝนนะ ถ้าแขกธรรมดามาก็กินน้ำขวดที่ผมซื้อให้นะคือถ้าแขกมาซื้อน้ำให้กิน ของตัวเองกินน้ำฝนดีป่ะ เพราะว่าบางคนก็กลัว เขาไม่รู้ว่าเรากว่าจะได้เราผ่านกรรมวิธี อันนี้ผมจะซอยไว้ผัดกะเพราในมื้อต่อไป เราต้องคิดล่วงหน้าแล้วนะออเดอร์มื้อต่อไป เดินไปเก็บแมงลักตะกี้นี้เห็นกะเพราอยู่งามงาม อยากกินผัดกะเพรา คือผมไม่ได้มี plan นะถ้าเห็นอะไร กลัวมันจะแก่ไปกลัวมันจะอันนั้นไปกลัวมันจะเสียแล้วก็ กินอันนั้นไปก่อน ไม่ได้มีแพลนแล้วจะต้องกินอันนั้นอันนี้ไม่ใช่ เอาจริงป่ะ มีดผมไม่คม หรือว่าผมหั่นไม่เป็น มีอยู่สองอย่าง แกงผมสุกเรียบร้อยแล้วผมชิมแล้ว คนอื่นอาจจะบอกว่าไม่อร่อย เพราะว่าผมไม่กินชูรสผมก็ไม่ได้ใส่ แต่สำหรับผมมันคือความสุดยอด มันอร่อยเหาะ พอละกะเพรา นี่ถ้าเราไปซื้อเขากินนี่ก็เริ่มบลาเลย แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บใส่แมงลัก หุบพึกนี่ใส่ไปเลย ปิดแก๊ส อย่าลืมทุกครั้งต้องปิดแก๊ส และแล้วเราก็จะมากินข้าวกัน กินกันเลย นู่น ลูกน้องก็นอนรอคิวอยู่เนี่ย มันไม่ได้กินข้าวไม่ยอมไปไหนหรอก ว้าว มากัน วันนี้เรากินแกงบวบกับ อะไรครับ แกงบวบกับ ของหวานแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว เราต้องควัดจากข้างล่างขึ้นมาก่อน เพื่อให้ไอ้น้ำมันระเหยข้าวจะได้ไม่เสียนะครับขนาดเรา ปลาร้าไม่มีไงมันยังอร่อยเลย ขอกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมากินข้าวด้วยกันเด้อ